สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับเข้าสู่ช่อง Jack Channel ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยครับพาลงทงลงทานะครับลงท่ามพาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้นะครับเดินหน่อไม้ไฟไหม้หน่อไม้แรกของปีนี้นะครับเป็นคลิปหาหน่อไม้คลิปแรกของผมนะครับเด้อฝากพี่น้องในเด้อพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆครับฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็ฝากเพจผมนำนะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับพิมพ์เข้าไปเบิ่งนะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจผมนำนะครับเอาพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเนาะครับว่าสิได้พ่อแกงบ่ไปกันเลยครับ หอดแล้วครับพี่น้อง กอแรกครับ กอแรกของปีนี้ มีแต่แหนงเด้อพี่น้องเด้อ อืมบ่ได้ใส่ถุงมือมาโอ้แหนงงามคักเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ไฟไหม้ครับ อืมอยู่ข้างในนั่นเอาบ่ได้ ไป เบิ่งอยู่ข้างในนี่ครับโอ้น้ำก็หลายแต่จกเข้าไปได้บ่ อืมพี่น้องเบิ่งเด้อ หน่อบักใหญ่เลยครับอยู่ข้างล่างเลย กล่องสั่นเด้อครับเด้อเพราะว่าผมบ่ทันได้ตั้งกล้องนะ อยู่ข้างล่างนี่ก็มี โอ้เขายาก นี่โอ้โห สวยงามมากครับนอนนี่ นอนใหญ่ นี่ครับแหนงหนึ่งมื้อนี้บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยร้อนปานใดนะครับครึมๆอยู่เบิดมื้อเด้อ แหนงนี่ นี่มาทางพี่ครับกำลังแตกแหนงเลย นี่ครับ ไปยางต่อทางนั้นครับทางหน้าน่าจะมีอยู่ เพราะผมเหลียวเห็นแหนงสีกองดองแกงแดง นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่นี่ คูนอยู่ข้างในน้ำหลายโพด นี่ครับ อืม ก็กล้องสิสั่นนะ ผมบ่ได้ใส่กันสั่นนะครับเด้อกล้องสั่นแหน่จักหน่อย นี่ หน่อใหญ่เลย นี่ เบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง พี่ แล้วก็ทางนั้นก็มีนะครับเด้อพุ่น อยู่ข้างในเอาจังไดน้ำหลายแท้ พี่น้องมาครับ ถือควยมดแดงมดแดงแตกละ นอนนี่เอาเลย เบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง เลือกเอาครับ มีหน่อน้อยหน่อใหญ่เนาะสลับกันไปพุ่นนะ หลายหน่ออยู่เด้ อืมนี่ เบิ่งข้างเทิงครับ อืมเอาข้างเทิงก่อน โอ้ งามนะครับเรียกว่า อันนี้เป็นคือหน่อไม้ เบิ่งจังหนึ่งก็คือหน่อเพกนี่ครับพี่น้องครับก่อมันคือก่อเพกนี่ นี่ครับ วับ ไปครับย่างต่อโอ้คายมือ แหนงขึ้นเต็มนะครับพี่น้องครับ ก่อนน้ำโอ้ยอยู่ข้างบนเอาบ่ได้หรอก นอสุดท้ายเด้อเด้อพี่น้องเบิดแล้วสุดแล้วครับ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งในจักหน่อยนะครับเด้อ ได้อยู่หลายตัว นี่ครับได้หลายเติบเลยครับ หน่อไม้แหนงน้อยๆกำลังออกเต็มเลย หน่อใหญ่ถ้าเข้าหน้าฝนพุ่นนะครับเด้อ พฤษภา มิถุนานะครับก็สิได้เบิ่งกันนะครับคลิปหาหน่อไม้ อืมอันนี้ก็ได้หลายเติบ หาบ่กี่ก่อนนี่ก็ประมาณห้าหกก่อนนี่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปพอกันมื้อหน้าครับฝากกดติดตามให้ผมนำด้วยครับเด้อ กล้องสั่นนะครับเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ เพราะว่าผมก็บ่ได้กินข้าวมานำนะครับอันนี้มันก็บ่ายสามแล้ว ก็สิหิวข้าวแหน่จักหน่อยนะครับมือก็เลยสั่น ฝากพี่น้องเบิดสุขุทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพอกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ